ว่าเราอ่ามีบรรพบุรุษมาจากอยุธยาและยังหลงเหลือหลักฐานอยู่ในหมู่บ้านบ้างครับย้อนเรืมาจะใช้ย้อนหรืลงว่าไม่สี่เด้ออันนั่นนะยามาันนั่นน่ะตะกุชิวาอะไรอ๋อโอเคเนาะคือหมู่บ้านสุข,ขานะครับรวมทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สี่หมู่บ้านด้วยกันและหนึ่งในนั้นก็คือเป็นหมู่บ้านของคุณลุงกับคุณแม่เขาคุณป้าป้าเขานะครับก็คือที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือจะมีการกราบไหว้ศา,าพลพระรามเพราะว่าที่ในประเทศพม่าเราไม่มี နာတေ <c oughs> see, ာ့က AB 790ဆိုကျွန်တော်တို့เสียတဲသေးသေးဒီပေါ့တဲနဲ့တိန်တယောက်ဟုတ်ကဲ့တိန်တယောက်မဖြစ်မနေလာပြီးတော့အပြင်ရောက်သွားလဲပြန်လာပြီးတော့ เพียรเต๋อเนะแล้วคือ<ม>อีกอย่างหนึงนะครับที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมาก็คือที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือหลังสงกรานจะมีการเกาะกองทรายให้ถวายในวัดคล้ายๆอย่างจีริกองทรานะครับอย่างคล้ายๆที่อยุธยายอย่างที่ในไทยที่เรากำลังทำอยู่นะครับก็คืออันนี้จะแตกต่างจากที่อื่นครับผมเอาพี่ดอ,อยอะไรมาพยรองมีี้ยเรียนเลมาบาีเลจน้ตะการเนี่ยาาเนี่ร คู่ทีทจันทีนบา,าบเลยค่ะแล้ว<ไ>อีก<ไ>อ,อย่างก็คือกลางหมู่บ้านของหมู่บ้านสุขานะคะที่หมู่บ้านของคุณลุงเขาอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือยังมีศาพลพระรามอยู่นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีแบบคือมันเป็นวิหารเล็กๆครับผมสําหรับให้แบบหมู่บ้านเขาประชุมกันตรงนั้นคือยังมีศาลากลางหมู่บ้านนะครับศาลากลางหมู่บ้านก็คือยังมีที่เป็นศิละปะเอาศิละปะของอยุธยาลงเลืออยู่อย่างเช่นประตูบานประตูบานหน้าต่างต่างๆยังลงเลออยู่นะครับยังเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอยุธยาครับผมโมว์เอลโค้ร์นะแก่โมวขนมคอว่าเลยบอกว่าโมง้งโม้งคือเป็นภาษาพมา่าขนมคือเป็นภาษาไทยอันนี้คือเป็นภาษารับของของในหมู่บ้านเฉพาะหมู่บ้านเท่านั้นเพราะว่าพม่าเราจะไม่รู้จักว่าขนมเราจะใช้คําว่าโม้งแทนอ๋อหมายถึงว่าคําว่าโมง่งเป็นภาษาพมา่าแต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาก็เรียกว่าขนม,ขนม อ่าขนมแล้วมีขนมอะไรบ้างครับที่ที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้หัวเลยปาโมเดชีเลยลที่อายุทยากันนี่หลายอ่ะปาโมเดชีเลยโมงซีมาโมงยาเลยอะไรโมงซีงเบาโมงนัดเก๋าโมงมงจาอ่โมงลงโมงเช้าโมงลงคือโมงลงคือเป็นเป็นแบบคือขนมบูดอย อ๋อขนมบัวลอยครับยวานต,ตออา,า,ตมมารูู้้อัดงวยยาไปคอยจมาได้ตอนนี้ยุ่นนะครับก็คือลนบอกว่าตอนนี้คือมีญาตินะครับจากอายุธยาเนี่ยมาต้อนรับเยอะแยะเลยมาเป็นกําลังใจคือรีใจมากแล้วคืออยากจะเชิญทุกท่านถ้ามีโอกาสก,ก็คือขอให้ไปเที่ยวที่ในหมู่บ้านสุข,ขาด้วยครับผม